ที่ผมเห็นหลายวันแล้วก่อนที่ปิดแล้ว แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นทางโรงเรียนอนุบาลเรา นะที่ว่า 21 บาทเนี่ย นี่เนี่ยทาง เพจได้มายังไงครับไม่รู้เหมือนกันเด็กถ่ายหรือเปล่าไม่ทราบ
ผมก็ไม่ทราบเพราะว่า ในการเจ้าหน้าที่อาหารกลางวันที่เราทำอาหารกลางวัน เราจะมีเมนูของเราอยู่แล้ว
กลับมานั่ง
แต่ว่าที่เพจออกมานั้นผมยังไม่ทราบเหมือนกันครับเห็นอยู่แต่ว่าไม่คิดว่าเป็นโรงเรียนของเรา ยิ่งถ้าเปิดเทอมนี้มายังไม่ทำไข่พะโล้ด้วยซ้ำไป นะครับ
ปกติในเมนูอาหารนี่ครับ นอก
มีคณะกรรมการ จะได้แต่งตั้งดูตรงนี้นะคะ
ครับ
คณะกรรมการก็ประกอบด้วยที่ครูต่างๆ ฝ่ายต่างๆ
ครับ
ฝ่ายพัดตรวจรับพัสดุ
แต่หมายถึงว่า เมนูในแต่ละวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นี่เราได้ทำยังไง
ใช่มีอะไรตามนี้นะคะ
ครับ แต่ว่าเห็นออกมาเนี่ยผมว่าผมไม่นึกว่าโรงเรียนเรานะ
ใช่ จะต้องมีของว่างให้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ เป็นอย่างนี้เรียบร้อย
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แคป มา กระดาษเช่นแบบนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะแล้วทีนี้การมาตรวจรับในแต่ละวัน
ใช่ ตรวจรับแต่ละวันคณะกรรมการก็จะตรวจรับ
ใช่ครับ
ในแต่ละวันก็จะประมาณนี้นะครับทานได้
ทราบ จัดซื้อจัดจ้าง
จัดซื้อ
ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์ติดงานอยู่เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเขากำลังหาคน
มวลชนมีอะไรจะสอบถามไหมครับ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันตั้งแต่เปิดเทอมมาไม่ได้ทำเมนูนี้จริงๆนะคะ
เมนูที่เห็นในภาพนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าหนึ่งละปัญหาเยอะเมื่อทำแล้วไข่ก็จะกล่าวหาดราม่าว่าไข่เน่าบ้างล่ะหรือว่าอะไรแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นเมนูน่องไก่ภาพให้ท่านดูด้วยนะคะ ค่ะเป็นลักษณะนี้ แล้วลูกก็ชอบเวลาทำเมนูน่องไก่แล้วลูกก็ทานข้าวได้เยอะจ้ะหนูชื่อนงเยาสิงหา
ที่นงเยาเนาะ กรรมการ ครับ วันนี้ อาหารที่จะให้เด็กทานเนี่ยจะประมาณกี่โมงครับ
วันนี้จะทานประมาณอาหาร5 โมง 5 โมงครึ่งนี่ครึ่งแล้ว5 โมงนี่ทางฝ่ายแม่ครัวก็จะมีเจ้าหน้าที่นำส่งถึงห้องเรียนค่ะ
วันนี้เมนูอาหารเราอะไร
วันนี้ข้าวผัดแล้วก็เงาะจ้ะ มีเงาะให้ลูก
เดี๋ยววันนี้ยังไงขอดูได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เนาะจะได้เห็นกันเลยอ๋อครับ
ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ครับเพราะว่าทาง
จากการลงพื้นที่ไม่จะสัมภาษณ์ผอก่อน
ช่วยประชาสัมพันธ์เนี่ย
ผอ
ครับผมไปไหนครับ
แต่เรา
มาเลยครับ
นี่ก็
ว่าตรงนี้ก็คือถาดหลุมของแต่ละ
ของแต่ละคน
ค่ะ
หม้อ
อันนั้นจะเป็นอะไร ข้าวผัดเหมือนกัน ครูคะนักเรียนจะไปทำ
ขึ้นไปช่วงเช้า เอาผ้า
มีถาดหลุมประจำตัวไหม
มีค่ะของไป ลำเลียงขึ้นมาล้างทุกวันก็จะ
คือเสร็จปั๊บเอาถาดหลุมไปให้นักเรียนแต่ละห้องแต่ละห้อง แล้วก็อาหารขึ้นไปตอนนี้ ก็จะตักใส่ถาดหลุม
มี
คุณครูก็จัดยังไงก็คงไม่เกินนี่แหละ
แล้วในหลุมมีอะไร
ใช่เด็กไม่กิน
แล้วในหลุมจะมีอะไรครับ ถ้าไปข้าวผัดแล้วต้องมีกับข้าวอยู่
ไม่มีครับเพราะว่าข้าวผัด
โรงเรียนเราไม่มีโรงอาหารไม่มีให้กินตามห้องขึ้นบนห้อง ให้ครูประจำชั้นดูแลเอา
กับข้าวนี่
วันนี้เป็นเมนูเดียว เพราะว่าข้าวผัดมันก็มีไข่มีหมูอะไรอยู่ในนี้หมด
มีสองอย่าง
มีกรอบตามหลักการ
ครับ ครับ
ทำอะไรก็ช่างเถอะ
มีผลไม้ ครับ
ใช่
จะได้รู้กัน
เรามีเมนูของเราตามที่เราทำทุกวันอยู่แล้ว
ได้
คือเราจะเป็นอันเดียวกันไม่ได้เพราะว่า บางที มันต้องสลับไปเรื่อยๆเส้นแต่ส่วนมากเขาชอบวุ้นเส้นบางคนไม่ชอบวุ้นเส้นผู้ปกครองบางคนว่าเด็กไม่ชอบวุ้นเส้นก็ถ่ายวุ้นเส้นไปมีแต่วุ้นเส้นวุ้นเส้นแต่ไม่ใช่เราทำตามเมนูของสกุลันของทาง
ไม่ได้นะที่ผมไม่อยู่ ถามลูก ผมเรียนอยู่สองคน
โอ้ถูกแล้วใช่ไหม
แล้วคณะครูบาอาจารย์ในโรงเรียนได้ทานอยู่ที่ไหม
ทานหมดทุกท่านเลย ให้ทานฟรีด้วยซ้ำ
แต่โรงเรียนของเรายังทานค่ะ ใช่ข่าวเดียวกัน
ตักอาหารเดี๋ยว
ลองชิมอาหารดูซิค่ะว่ามันอร่อยไหม
เอาช้อนมาให้หน่อย
กินแล้วบอกผมอยากอายเลย เอางั้นเลยเหรอ ชิมคุณภาพอาหารนะครับ อร่อยไหมครับ อร่อยครับรสชาติใช้ได้ครับ
เป็นยังไงครับ
ใช้ได้ครับ มีทั้งหมู มีทั้งข้าวมีทั้งผักครับไข่ด้วย ครับ สารอาหาร
คำหนึ่งค่ะ
ครบถ้วนครับ
อีกคำหนึ่งค่ะ โอเคนะคะรสชาติ
โอเคครับโอเคครับ
รสชาติเหมือนร้านอาหารไหมครับ
ใช้ได้ครับเหมือนร้านอาหารครับ เหมือนร้านอาหารเลย
เอาไปไม่หมดได้ไหม
เอาไม่หมดค่ะก็ได้หมด
เขาแถวนี้ลูกมาเขาแถวมาเขาแถวมา มด
มดมาต่อ
มา ตอนเดียวลูก
แถวตอนเดียว
แล้วแต่เอาพี่เลี้ยงก็ได้มดก็ได้มดก็ได้
ผู้ชายต้องเสียสละเยี่ยมมาก นี่ผู้ชายตัวจริง
ก็ทางจังหวัดนะครับได้รับทราบจากเพจข่าวเพจชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ ว่ามีโรงเรียนอนุบาล ชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ปรากฏภาพข่าวว่ามีหลุมใส่อาหารนะครับ แล้วก็มีเพียงไข่พะโล้ฟองเดียวนะครับกับข้าว ซึ่ง อาจทำให้ทางโรงเรียนได้รับความเสียหาย เพราะว่าเด็กนักเรียนที่ทานอาหารอาจจะได้สารอาหารที่ไม่ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อาจจะไม่อิ่มนะครับ ก็เลยได้ตรวจสอบดูปรากฏว่า โรงเรียนชื่อดังดังกล่าวนั่นก็คือโรงเรียนอนุบาลอุดรธานีซึ่งเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดนะครับ ทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีก็เลยได้รับ บัญชาจากทางผู้บังคับบัญชานะครับ ก็เลยลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริง ก็เลยมาพบกับทางท่าน รองผู้อำนวยการโรงเรียน แล้วก็ทางคณะคุณครูนะครับ เพื่อขอตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ซึ่งทางท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้พากับผมและคณะรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยนะครับ ก็ได้มาดูที่โรงครัวของโรงเรียนอนุบาลอุดรธานีแห่งนี้ ก็ได้ชี้แจงว่า ก็ได้ มีเมนูอาหารนะครับ ซึ่งปรากฏตามเอกสารนะครับ ว่าไม่เป็นไปตามข่าวที่ได้ลงไปนะครับ ว่ามีคณะกรรมการตรวจสอบรายการอาหารเป็นประจำทุกวันนะครับ แล้วก็ ในวันนี้ก็ปรากฏว่าได้ทำข้าวผัดนะครับ มีข้าวผัดแล้วก็มีแตงแล้วก็มีเงาะนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมีอาหารว่างต่างหากนะครับ ซึ่ง จากข่าวที่ลงก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับ ซึ่งรายละเอียดนี้ ก็อาจจะขอให้ทางท่านรองผู้อำนวยการนะครับ ได้ชี้แจงในส่วนของ เมนูอาหารหรือรายละเอียดในการดำเนินงานในแต่ละวันครับผมเกิดขึ้นนะครับ แม้แต่ทางถาดหลุมเนี่ยทางคณะอาจารย์ก็บอกว่าไม่ใช่ถาดหลุมของโรงเรียนเพราะโรงเรียนไม่ได้ทำเมนูประเภทไข่นี่เลยนะครับ จะทำเป็นอย่างอื่นเพราะเกรงว่าจะบูดนะครับ ก็เลยทำอย่างอื่น อาจจะเป็นการผมก็ไม่แน่ใจว่าเอาภาพข่าวมาจากไหน แล้วเอาข้อความมาลงนะครับ อาจจะเกิดความ คลาดเคลื่อน และทำให้ผู้ปกครองนี่เกิดที่บุตรหลานเรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลอุดรธานีนี้เข้าใจผิดก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่ เกิดจากการกลั่นแกล้งกันหรือยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่เท่าที่ลงมาดูแล้วมาตรฐานการทำอาหารต่างๆก็น่าจะมีมาตรฐานเพียงพอนะครับตามที่ท่านรองผอ.ได้ชี้แจงเพราะว่าโรงเรียนอนุบาลอุดรธานีเป็นโรงเรียนที่อยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ ไม่ใช่โรงเรียนที่มีความ กันดารหรืออยู่ห่างไกลแต่ประการใดซึ่งไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับและที่ผ่านมาก็ไม่มีผู้ปกครองรายใดนะครับที่ได้มาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้มีแต่เพจข่าวดังกล่าวซึ่งมาลงเท่านั้นเองครับ
ประมาณเราได้จากอบทนะครับของเทศบาล นครอุดรธานีนะครับหัวละ21 บาทนะครับ ในหัวละ21 บาทนั้นก็จะมีเรา จัดเมนูอาหารกลางวันตาม รายการของสกุลลันของสกทตลอดเราคำนึงถึงคุณภาพเรื่องอาหารเราคำนึงถึงถูกสุขลักษณะถูกอนามัยของเรื่องอาหารนะครับนี่คือเรา เข้มงวดและก็ดูแลในเรื่องนี้นะครับโดยจะมีคณะกรรมการดำเนินการทุกวันนะครับตั้งแต่จัดซื้อ จนถึงตรวจรับจนถึงทำเสร็จเราก็นำส่งห้องเรียนต่างๆให้คุณครูตักใส่ถาดอาหาร สำหรับเด็กทุกคนทุกคนนะครับ
แต่ละวันนี่งบประมาณแต่หัวมาวันละเท่าไหร่ครับในการทำอาหาร
วันหนึ่งเนี่ย เราหัวละ21 บาทนักเรียนทั้งหมด มีนักเรียนทั้งหมดเนี่ย 3,429 คนนะครับ หัวละ21 บาท ต่อคนนะครับ เราก็ทำตาม ถ้าพูดถึงปัจจุบันนี้นะครับผมพูดถึงปัจจุบันนี้เลยว่า ครั้งก่อนนะครับ เศรษฐกิจมันยังไม่ถึงขนาดนี้เดี๋ยวนี้แม้แต่เนื้อแม้แต่ไก่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ลดละเราจะต้องให้เด็กนะเราได้รับประทานอาหารที่ เจริญตามวัยต่างๆคือตามเมนูของพวกเรามีเมนูมีรายการอาหารทุกวันทุกวันนะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับในการดำเนินการนะครับเรื่องอาหารเนี่ยนะครับ เราทำให้เพียงพอถ้าเด็กตักไปแล้วเนี่ยเด็กอยากจะเพิ่มแล้วก็มีอาหารเพิ่มให้อีกนะครับมีเพิ่มให้ทีนี้ในรายการอาหารแต่ละครั้งเนี่ย เราจะมีทั้งของว่างให้อีกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่เราตักปั๊บตักครั้งเดียวเนี่ยถ่ายรูปไปเลยเนี่ยมันจะมีเพราะว่าเราจะเพิ่มของว่างให้อีกมันจะมีทั้งผลไม้มีทั้งถ้าอาหารที่มีผักเราก็จะมีผักให้นะครับอันนี้คือในเรื่องของโรงเรียนของพวกเราเนี่ยเป็นโรงเรียน ระดับหนึ่งของจังหวัดนะครับเราเมนูที่เห็นในคลิปน่ะ ภาคเรียนนี้เรายังไม่ได้ทำเลยนะครับ รายการอาหารเราไม่มีเลยตรงนี้นะครับ
ไข่พะโล้ใช่ไหม
ไข่พะโล้นี่ไม่มีนะครับภาคเรียนนี้ไม่มีนะครับไม่ทราบว่าไปได้ภาพมาจากไหนนะครับแต่ว่าเนี่ยดังที่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้นะครับเราจะทำเป็น รายการเป็นรายการเป็นรายการครบทั้ง5วันนะครับ
อยากบอกความเชื่อมั่นผู้ปกครองยังไงบ้างเรื่องอาหารกลางวันความเชื่อมั่นทางโรงเรียนให้ความเชื่อมั่นกับผู้ปกครอง
คือผู้ปกครองเนี่ย ที่มาเห็นพวกเราดำเนินการนะ ส่วนหนึ่งก็ให้คำชื่นชมว่าพวกเราเนี่ยทำอาหารเนี่ย มีคุณภาพนะครับ สำหรับนักเรียน ได้ทานอิ่มนะครับทานอิ่มทุกวันนะครับ นักเรียนผู้ปกครองเนี่ยให้กำลังใจพวกเราอยู่ตลอดนะครับว่าพวกเราจัดอาหารได้ดีนะครับได้ดีนะครับ
แล้วค่าผู้ปกครองค่าคิดว่าลูกตัวเองเนี่ย กินข้าวไม่อิ่มสามารถห่อกับข้าวจากบ้านมากินได้ไหม
ได้ครับเราให้โอกาสเลยว่าถ้ากับข้าวที่พวกเราทำเนี่ยไม่ถูกปากกับลูกของผู้ปกครองบางคนก็บอกว่าจะห่อมาเองได้ไหมเราก็ว่ายินดีห่อมาแต่พวกเราก็ตักให้อยู่ให้อาหารโรงเรียนไปด้วยนะครับหรือไม่ก็เด็กก็อาจจะเพิ่มอาหาร เขาเรียกว่าแชร์กันในแต่ละห้องแต่ละห้องถ้าไม่พอก็เพิ่มได้นะครับ
อยากฝากถึงคนที่โพสต์ยังไงบ้างครับ
คนที่โพสต์เนี่ย ผมไม่ทราบว่าเขาภาพมาจากไหนนะครับคือมีอะไรเนี่ยนะครับให้มาดูพวกเรานะครับ มาดูพวกเราแล้วก็มาถามพวกเรานะครับคุยกันโดยตรงเลยว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับเมื่อมาเห็นพวกเราแล้วเนี่ยจะเข้าใจนะครับ ก็คนที่โพสต์เนี่ยจะโพสต์อะไรนะครับ ก็ให้มาคุยกันมาดูกันว่าพวกเราทำอะไรแต่ละวันแต่ละวัน คือ เรา ผู้ปกครองที่ไม่เข้าใจพวกเราอะนะบางทีเนี่ย ไปเห็นอย่างอื่นเนี่ยที่ไม่ลึกไปเห็นเผินๆมาอย่างเนี้ยอยากจะดูให้จบนะครับอยากจะดูให้จบ ไม่ใช่ว่าเห็นตรงนี้ปั๊บแล้วก็ดำเนินการเลยดูให้จบว่าวันหนึ่งเนี่ยอาหารกลางวันพวกเราเนี่ย นอกจากอาหารกลางวันตรงนี้แล้วจะมีผลไม้และจะมีของว่างให้อีกบ่าย 2 โมงเราก็จะลำเลียงของว่างขึ้นห้อง ให้กับนักเรียนได้กินได้ทาน ทุกวันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะข้าวอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ ผู้ปกครองไม่เข้าใจพวกเรา ผู้ปกครองน่าจะคุยกับพวกเราก่อนให้เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี้ นะครับคือมีอยู่ว่าผู้ปกครองบางคนเนี่ยว่า ลูกเนี่ยไม่ชอบอาหารนี้ แต่ว่าคนอื่นส่วนมากเขาชอบลูกตัวเองไม่ชอบก็ หาวิธีการมาว่าให้พวกเราอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือ ให้เรา คำนึงถึงคนกลุ่มใหญ่นะครับในการทำอาหารเนี่ย เราจะไปทำให้แต่ลูกของท่านคนเดียวไม่ได้ เราทำทั้งโรงเรียนนักเรียน 3,000 กว่าเนี่ยนะครับเราจะต้องทำให้เท่ากันหมด ถ้าลูกของท่านอยากจะทานอาหารที่ดีๆโรงเรียนเรามีอาหารให้ท่านไม่รับไม่เป็นไรท่านห่อให้ลูกท่านมาเลยนะครับที่ท่านอยากจะให้ลูกท่านกินอะไรท่านห่อมาเลยนะครับเราไม่ได้ห้ามตรงนี้นะครับอันนี้คือโรงเรียนเราเป็นแบบนี้ เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองทุกคนนะครับถ้าท่านอยากจะมาทำอาหารช่วยโอเคแล้วครับอันนี้คือถ้ามันเห็นเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย คืออยากจะมี อยากจะเพิ่มอะไรเนี่ยของเรามีอย่างเนี้ยท่านมาช่วยบริจาคให้เด็กทุกคนได้รับประทานร่วมกันทุกคนเนี่ยมากๆเนี่ยจะดีขึ้นผมว่านะไม่ควรที่ว่าจะเอานี้ไปว่าอย่างนั้นเอานี้ไปว่าอย่างนี้ทำให้เกิดการเสียหายในส่วนรวมนี่ก็ อันนี้อยากจะให้แก้ไข ถ้าอยากจะให้ลูกกินอาหารดีๆ แล้วท่านมาช่วยบริจาคแล้วก็เรามาทำอาหารร่วมกันเราจะได้บุญทั้งหมดเลยคนที่บริจาคก็ได้บุญอาหารเด็กจะได้เพิ่มอาหารเข้ามาอีกตั้งเยอะแยะนะครับอันนี้คืออยากจะบอกผู้ปกครองนะครับท่านที่โพสต์เนี่ยถ้าอยากจะทำบุญนะครับก็ เรียนเชิญนะครับท่านจะมาเพิ่มเงินในเรื่องของการที่จะทำอาหารเพิ่มเราไม่ปฏิเสธนะครับเพราะว่านักเรียนทุกคนจะได้อานิสงส์ด้วยจาก ผู้ปกครองที่มาบริจาคร่วมนะครับ
อาจารย์ครับ ก่อนเด็กจะรับประทานอาหารอาจารย์พาเด็กเพื่อกล่าวอะไรแล้วให้รู้บุญคุณยังไงบ้างครับในแต่ละวัน
กล่าวคำบูชาข้าวก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เด็กจะรับประทานอาหาร แล้วก็เด็กจะต้องรับประทานอาหารพร้อมกันค่ะ ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่รับประทานไปก่อนเพื่อนนะคะ กล่าวคำบูชาข้าวก็คือทำเป็นคำกล่าวเพื่อให้เด็ก ระลึกถึงบุญคุณของข้าวค่ะ แล้วก็ระลึกถึงคนที่ทำกับข้าวให้เขารับประทาน กว่าจะมาเป็นข้าวทุกเม็ด ชาวนาต้องเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนทำให้เด็กรู้ เพื่อที่ เวลาเขากินข้าวจะไม่ได้กินทิ้งกินขว้างค่ะ
ต้องกล่าวทุกวันไหมทุกครั้งไหมครับ
กล่าวทุกครั้งค่ะ ทุกวันก่อนรับประทานอาหาร ก็จะเหมือนกับการดื่มนมนะคะ ก็การรับประทานอาหารก็ต้องกล่าวคำบูชาข้าวทุกครั้งเหมือนกันค่ะ กว่าจะมาเป็นข้าวทุกเม็ดให้เขารับประทานอยู่ทุกวันต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง ชาวนาต้องทำนา ลำบากแค่ไหนถึงจะมาเป็นข้าว แล้วก็ ต้องมาผ่านกระบวนการทำอาหารที่โรงครัวของโรงเรียน แม่ครัวต้องเหน็ดต้องเหนื่อยแค่ไหน ที่จะได้มาทำกับข้าวให้เด็กๆทาน จนกว่าจะเป็นกับข้าวแต่ละวันนะคะ
ในแต่ละวันเนี่ยเด็กที่ห้องอาจารย์นี่กินข้าวหมดถาดทุกคนไหมครับส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็ กินหมดนะคะ คุณครูก็จะดูปริมาณของเด็กแต่ละคนค่ะ ว่ารับประทานมากน้อยเพียงใด
อาจารย์พอเห็นปริมาณข้าวที่เด็ก ได้ในถาดคิดว่าเด็กเนาะเด็กเนี่ยอิ่มไหม ในมื้อเที่ยง
คุณครูก็จะดูปริมาณ ดูจากลักษณะของเด็กแต่ละคนนะคะ ดูตั้งแต่วันเปิดเรียนวันแรก คือเด็กเข้ามาเด็กบางคนกินน้อย คุณครูก็จะตัก ไม่มากเท่าไหร่ แต่ถ้าเขาไม่อิ่มก็สามารถมาเติมได้ทุกครั้งค่ะ ก็จะดูปริมาณตรงนี้ค่ะ
ดู รูปร่างแล้วดูพฤติกรรมว่าเด็กคนไหนกินมากกินน้อย
ใช่ ใช่ค่ะ